ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจบริเวณแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับพบว่าวันนี้เองยังคงมีกำลังทหารของเรานะครับตรึงกำลังอยู่บริเวณชายแดนนะครับมีการวางแนวลวดหนามเพื่อป้องกันการลักลอบเข้ามาของกลุ่มชาวกัมพูชาครับสำหรับบริเวณพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดสระแก้วนะครับพบว่าเป็นจุดเปราะบางนะครับที่ชาวกัมพูชาครับจะสามารถลักลอบเข้ามาง่ายกว่าจุดอื่นเนื่องจากลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มและทุ่งนานะครับทำให้ทางทหารรวมถึงตำรวจตระเวนชายแดนต้องวางกำลังอย่างหนาแน่นครับ ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจตามชุมชนบริเวณโดยรอบแนวชายแดนนะครับพบกับนายประสิทธิ์จันทมานะครับเจ้าของที่ดิน50ไร่นะครับอยู่บริเวณแนวชายแดนเล่าว่าที่ผ่านมาระยะเวลาเกือบ40ปีแล้วหลังกัมพูชาเข้ามาลุกล้ำบริเวณพื้นที่ดินแดนไทยนะครับทำให้ตนเองต้องสูญเสียที่ดินทำกินปัจจุบันมีที่ดินไว้เพียงแค่ประมาณ10ไร่เท่านั้นสร้างความเดือดร้อนอย่างหนัก ที่ผ่านมาพยายามเรียกร้องไปหน่วยงานต่างๆมาแล้วในรัฐบาลหลายสมัยแต่เรื่องก็ไม่มีความคืบหน้านะครับวันนี้ยอมรับว่ารู้สึกดีใจนะครับที่ทางทหารวางแนวรั้วลวดหนามผลักดันกลุ่มชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำพื้นที่ให้ออกไปจากแผ่นดินไทย นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านอีกหลาย
จุดเดือดสุดตอนนี้อยู่ที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วฝั่งตรงข้ามเป็นบันไทยมีชัยหรือว่าบันเตียนเมียนเจยของฝั่งกัมพูชาช่วงบ่ายวันนี้คาดว่านะเราเป็นคนไทยนะเราก็คาดว่าน่าจะเป็นการจัดฉากเกณฑ์คนเข้ามาช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้แหละเขาเก่งนักแหละเดิมทีเนี่ยเขาให้เกณฑ์ไปแถวๆพวกสุรินทร์
ปราสาทตาเมืองธมปราสาทตาควายจำได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
เหมือนกันพระเข้ามาเหมือนกัน
เหมือนกันเป๊ะเลยใช้ยุทธวิธีเดียวกันหมดเลยจนกระทั่งเขาบอกว่าพักหลังๆมามันเริ่มมีการเอาโทรศัพท์มือถือมาไลฟ์สดมาถ่ายทางการไทยของเราก็บอกว่าเนี่ยคือการยั่วยุแล้ว และก็เป็นการที่บอกว่าผิดข้อตกลงการเจรจาทั้งหมดเลยเราก็เลยเอาสแลนดำเนี่ยมาขึงเพราะไม่อยากให้เขาเนี่ยเหมือนกับว่าถ่ายรูปแล้วแบบมารู้การเคลื่อนไหวไม่รู้ไงว่าไอการถ่ายคลิปของเขาว่าเขาจะถ่ายไปถึงทหารหรือเปล่าว่ามีการเคลื่อนพลมีการอะไรเดี๋ยวจะไปสร้างข่าวอะไรอีก
เพราะว่าแนวตรง
เพียงแค่ประมาณ10ไร่เท่านั้นสร้างความเดือดร้อนอย่างหนัก ที่ผ่านมาพยายามเรียกร้องไปหน่วยงานต่างๆมาแล้วในรัฐบาลหลายสมัยแต่เรื่องก็ไม่มีความคืบหน้านะครับวันนี้ยอมรับว่ารู้สึกดีใจนะครับที่ทางทหารวางแนวรั้วลวดหนามผลักดันกลุ่มชาวกัมพูชาที่ลุกล้ำพื้นที่ให้ออกไปจากแผ่นดินไทย